มิลินโทคินยินกม มิสแกรนด์พะเยาเต้าอัน
ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย คุณอำนีสาหะ และคุณการการภักดี ห้องเสื้อโอ๊ตกูตู
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ PSU ชวนทอล์คค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดีๆ น่าประทับใจของชาวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ที่มากด้วยแรงบันดาลใจความสามารถ รวมไปถึงความภาคภูมิใจของคนรุ่นใหม่ค่ะ และในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตอนพิเศษค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมมาติดตาม แล้วก็มาเจอกับน้องจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ที่น้องค่ะได้มีโอกาสออกไปฝึกสหกิจศึกษานะคะ แล้วก็ได้มีผลงานออกมาที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ และวันนี้นะคะก็หญิงก็นั่งอยู่กับน้องแล้วนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้น้องแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอมณีสหานะคะ มาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ ออกแบบแฟชั่นและเครื่องแต่งกายค่ะ
ค่ะให้น้องพูดถึงแรงบันดาลใจในการออกแบบชุดในครั้งนี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นมายังไง
ค่ะ ก็แรงบันดาลใจที่ทำชุดนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้หนูได้ไปฝึกงานสาหกิจที่แบรนด์โอ๊ตกูตูนะคะ ซึ่งแบรนด์โอ๊ตกูตูก็จะมีเป็นสองแบบก็คือชุดแต่งงานกับชุดราตรีค่ะ ก็เลยสนใจที่อยากทำชุดราตรีมากกว่าเพราะว่าชุดราตรีน่าจะตอบโจทย์กับหนูมากที่สุดค่ะ
อืมค่ะแล้วก็เราได้ออกแบบชุด
ใช่ค่ะ
มิสแกรนด์ สองพันยี่สิบห้าของจังหวัดไหนอะคะ
ใช่ค่ะ ของจังหวัดพะเยาค่ะ
ของจังหวัดพะเยามีชื่อชุดไหมคะ
มีค่ะ ชื่อชุดนะคะก็จะเป็นพญานาคาแห่งพะเยาค่ะ
อืมเรามีแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็คือพญานาคานะคะเป็นความเชื่อในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเรียกชื่อต่างๆกันมีลักษณะรวมกันคือเป็นงูขนาดใหญ่ มีหงอนเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ มีวาสนาอีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสู่จักรวาลอีกด้วยค่ะ โดยใช้พญานาคในชุดสีเขียวทอง สื่อถึงความสง่าและมีพลังของพญานาคเป็นตัวแทนของความมงคลและความร่ำรวยค่ะ
มีขั้นตอนยังไงบ้างคะในการออกแบบชุดได้ออกมาสวยขนาดนี้ค่ะ
อืม แรกๆเลยนะคะ เราก็ต้องนัดนางงาม
อืม
มาพูดคุยกับเราก่อน แล้วก็นัดมา fitting เพื่อวัดไซส์กับชุด เพราะว่าชุดนี้นะคะ เราต้องทำให้มันแบบรัดรูปค่ะ ก็เลยต้อง fitting เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำ pattern
ค่ะ
ตัดผ้าเย็บผ้าแล้วก็จะมาปักบนชุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมา fitting อีกรอบรอบสองค่ะ เพื่อมาดูว่าแบบต้องแก้อะไรตรงไหนบ้างค่ะ
อืมค่ะ
เหมือนเหมือนชุดนี้นะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะมีการปักเป็นห้อยๆอย่างนี้นะคะ เราทำเป็นทีละเส้นเลยค่ะ ก็คือปักทีละเส้นแล้วก็ค่อยมาค่อยมาปักบนเสื้ออีกรอบนึงค่ะ
อื
อืม
ม
อันนี้คือเป็นผ้าผ้าล้วนๆเลยนะคะ แต่เราอะเอาลูกปัดมาปักให้เป็นลวดลายหรือว่าเป็นไล่สีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราทำใช้เวลานานไหมคะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
ใช่ ก็คือหนึ่งเดือนเราไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ
อ๋อ หนึ่ง เดือนนี่ถือว่าเร็วมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องไม่หลับไม่นอนเลยนะคะในการออกแบบชุดในครั้งนี้
อืม ใช่ค่ะ
มีปัญหาพบเจอปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างคะในการออกแบบชุดในครั้งนี้
มีค่ะ ก็คือเหมือนผ้าตัวนี้ใช่ไหมคะ พอเวลาเราปักอ่ะ มันจะมีการยืดค่ะมันเป็นเป็นผ้าตาข่ายค่ะ
เขาเรียกว่าผ้าอะไรอะคะ อ๋อ ผ้าตาข่ายผ้าตาข่ายปกติเลยหรือว่าเป็นอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นผ้าตาข่ายเกรด เป็นเกรดเอ ค่ะ
เป็นเกรดเอ
ใช่
<chuckles> เป็นเกรดเอค่ะ <chuckles>
เรา <laughs> เป็นเกรดดีนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำของผ้าไม่ดี เพราะว่าเรากลัวมันเกิดปัญหาจากบนเวทีค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องทำให้มันให้ดีที่สุด วัสดุชุดนี้นะคะ ก็จะมีเป็นลูกปัดคริสตัล มีป้อง มีเพชร ชวารัสกี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะจุดเด่นของชุดนี้ก็จะเป็นของเพชรตัวนี้ค่ะ ว่าเพชรตัวนี้ เวลาอยู่ไกลๆค่ะ ก็จะเห็นความวิบวับ มีความสง่าในตัวค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วการเลือกสีล่ะคะ
มาจาก inspiration คือพญานาคค่ะ ก็คือพญานาคเป็นสี เป็นสีเขียว เราเลือกเป็นสีเขียวสีทองค่ะ เราก็เลยเอาสีจากพญานาคมาเป็นชุดใน
ค่ะ แล้วน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ พอเราเห็นผลงานของเราปรากฏอยู่บนเวทีมิสแกรนด์ อย่างเงี้ย เป็นเวคี
ค่ะ
เวทีระดับประเทศเลย เรารู้สึก มีความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
รู้สึกว่าแบบว่าแบบเราไม่คาดคิดว่าชุดของเราอ่ะจะมาถึงถึงเวทีของไทยแลนด์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เราไม่เคยทำให้แบบแม่ภูมิใจถึงขนาดนี้
อืม
พอหนูได้ทำชุดถึงบนเวทีใช่ไหมคะ แม่ก็แบบนั่งไปเมาส์จากทางบ้านด้วยแบบนี่ลูกฉันทำชุดแบบนี้นะ อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
อืมก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
จากที่น้องได้เรียนอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มอ ปัตตานี แล้วก็ได้มีการออกแบบชุดมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบห้า ของจังหวัดพะเยาแน่นอนว่าน้องต้องมีการ
ค่ะ
อ่า พัฒนาทักษะของน้องตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนี้
อืม
ก็เราก็ได้ไปศึกษาจากที่ฝึกงานเหมือนพี่เลี้ยงแม่ๆก็ได้สอนถึงการปักถึงการทำงานของร่วมกัน ก็คือเราอยู่กับแม่ๆกับพี่ๆอ่ะก็เราได้แบบได้ประสบการณ์ได้ความรู้แบบเยอะมากจนจนทำให้เราอ่ะได้ทำงานได้มีทักษะแบบได้ดีถึงถึงได้ขนาดนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบความสำเร็จนะคะในการออกแบบชุดในครั้งนี้ พอเราจบจาก อ่า คณะนี้แล้วนะคะ เราจะต่อยอดสายอาชีพของเราในการออกแบบนี้ยังไงบ้างอะคะ
เอ่อก่อนหน้านี้นะคะ คิดว่าจะเปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ไปสหกิจแล้วนะคะ ทางสถานประกอบการเขาอยากให้เราไปทำงานกับเขาก่อนค่ะ เราก็คิดว่าเราน่าจะทำกับเขาก่อนเพราะว่าเราอยากเก็บประสบการณ์เกี่ยวกับของทางแบบการทำงานของของเขาค่ะให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืมค่ะนี่ก็เป็นเอ่อรุ่นพี่ต้นแบบให้กับน้องๆนะคะฝากถึงน้องๆนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่นะคะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะพูดถึงให้กับน้องๆที่กำลังจะเข้าศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นี้นิดนึงค่ะ
อืมค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะเราต้องพยายามเราต้องอดทนเราต้องแบบฝึกฝนให้มากๆนะคะก็อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีศักยภาพที่ดีพอแล้วก็ไม่มีคำว่าไม่กล้าหรือไม่เก่งพอเพราะว่าถ้าเราพยายามอะความสำเร็จก็จะนำพาเราไปได้แน่นอนค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆจากน้องของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความฝันเมื่อผสานกับความตั้งใจและโอกาสก็สามารถที่จะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าได้จริงๆค่ะจากห้องเรียนสู่เวทีระดับประเทศน้องคือแรงบันดาลใจและเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องมากๆนะคะที่มาพูดคุยในรายการของเราเราไปถึงมาแชร์ประสบการณ์ของน้องที่ได้ไปฝึกสหกิจศึกษาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการผ่านทางเพจ Facebook มอปัตตานี PSU PATTANI Campus เราไปถึงทาง YouTube Channel พิมพ์คำว่ามอปัตตานี PSU PATTANI Campus นะคะแล้วก็ติดตามได้กับเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ